ก็เมื่อคืนคุยกับคุณแม่แล้วเรียบร้อยครับ ก็ได้ฤกษ์แล้ว ครับผม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ยังไงคะ
ฤกษ์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2วันครับผมก็คือ
ค่ะ
วันหมั้น กับวันแต่ง วันแต่งก็คืองานเลี้ยงอะครับ
ค่ะ
ใช่ก็ วันหมั้นเนี่ยเป็นวันที่8ธันวาคมนี้ครับผม
แล้ววันแต่งแล้วก็วันแต่ง
วันแต่งก็เป็น24ครับผมถัดมาอีกสักประมาณ ไม่กี่วัน
20เท่าไหร่นะ
24ธันวาคมนี้ครับทั้งคู่เลย
ค่ะจริงๆเลิกนี่ใครเป็นคนไปดูอะไรยังไง
คุณแม่อย่างเดียวเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกผม เราไม่ถนัดเรื่องพวกนี้เนาะแล้วก็ผมว่าเรื่อง tradition หลายๆอย่างอะไรเงี้ยพวกผู้ใหญ่น่าจะถนัดมากกว่า
อืม
ก็ตามนั้นครับคุณแม่ไปดูฤกษ์ที่คิดว่าเหมาะสมกับเราทั้งสองคนให้ก็ตอนนี้ก็เริ่มกลัวนิดนึงเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรทันหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ายังไม่เริ่มอะไรเลยครับสักอย่างเลยครับตอนนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องรีบรีบไล่กันแล้วล่ะว่าโอเคจะเตรียมอะไรบ้างทำอะไรบ้างครับผม
จริงๆอันดับแรกที่อยากทำก่อนนี่คืออยากทำอะไรพี่ป๊อก
ผมว่าถ้าให้ผมคิดเนาะอันดับแรกเลยเนี่ยต้องเอาเรื่องแขกให้จบ
ค่ะ
เพราะว่า
น่าจะเยอะมาก
ถ้าแขกไม่จบเราก็ไม่รู้จะเริ่มต่อยังไงดีเพราะว่าหลายๆอย่างหลายๆ process เนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนของแขกด้วยอย่างเช่นโอเคสมมุติถ้าเกิดเราเตรียมงานขึ้นมา อาหารหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็ต้องพอกับแขกที่มาร่วมงานแสดงความยินดีกับเราเนาะการ์ดเชิญเราต้องปริ้นจำนวนเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจำนวนหมดเลยครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็แขกให้จบก่อนทั้งแขกผมแขกกี้แล้วก็แขกคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่กี้
วางไว้คร่าวๆประมาณกี่คนเนี่ย
ตอบไม่ได้เลยครับตอบไม่ได้เลยจริงๆ
น่าจะ
ผมว่าของผมกับกี้เองอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเราก็คงเชิญคนที่เราสนิทใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่งั้นก็จะต้องโอ้
น่าจะส่ง
เชิญทั่วบ้านทั่วเมืองอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่จะ make difference ได้ก็อาจจะเป็นของผู้ใหญ่ เพราะว่าของคุณพ่อคุณแม่เองของผมเองแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่ของกี้เองเนี่ยผมตอบไม่ได้เลยจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเชิญมาเยอะขนาดไหน
แล้ววันที่8นี่คือจะเป็นพิธีแบบไทยหรือแบบ
โอ้พิธีนี้ยังเอาตรงๆเพิ่งรู้สดๆเมื่อคืนเลยครับเพราะฉะนั้นพิธีเนี่ยผมยังตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน
ค่ะ
แต่ทางนี้และทางนั้นผมอยากให้ที่บ้านอะไรอย่างงี้ช่วยๆกันตัดสินใจมากกว่าเพราะว่า เราก็ไม่ได้ถนัดเรื่องนี้ด้วยแล้วนี่ครั้งแรกเลยครับในชีวิตผมแทบจะไม่ blank มากไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้เลย
คือวันมั่นนี่คือจะเป็นจัดส่วนตัวเฉพาะผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าจัดใหญ่เลยวันมั่นวันที่8เนี่ย
วันหมั้นใช่ไหมครับ ตอบเท่าที่ผมคิดได้และรู้สึกแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานหมั้นที่ไม่ได้น่าจะใหญ่อะไรมากน่าจะเป็น
อ่า ในครอบครัว
คนในครอบครัวคนสนิทหรืออะไรอย่างนั้นประมาณนั้นมากกว่าคือจริงๆแล้วถ้าให้ผมเลือกได้ผมคงเลือกจัดแบบง่ายๆสบายๆเพราะว่าไม่รู้สิเราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องแบบโหทำอะไรให้มันใหญ่โตอะไรขนาดนั้นแต่อย่างที่บอกครับก็ต้องดูด้วยว่าสุดท้ายแล้ว list แขกทั้งหมดออกมาเนี่ยจะเท่าไหร่
ได้วันมั่นนี่แน่นอนแล้วมากกี้ว่าไงบ้าง
พี่ก็ตกใจนิดนึงครับเพราะว่า <laughs> ระยะเวลามันเดือนนี้เดือน7แล้วเนาะ7ก็8 9 10 11 5เดือนครับก็ เดี๋ยวดูกันว่า5เดือนพวกเราจะปั่นอะไรได้มากน้อยขนาดไหน
แต่ว่าวันที่24นี่คือน่าจะใหญ่กว่าวันที่ 8
24 เป็นงานเลี้ยงครับก็ใหญ่ไม่ใหญ่ก็จริงๆขึ้นอยู่กับจำนวนคนมากกว่าแต่เราก็ที่โรงแรมเราก็มีห้องหลายขนาด ก็ รีบตอนนี้จองรีบจองไปแล้วครับ <laughs> กลัวกลัวไม่ได้
แต่ว่าที่ ที่โรงแรมเลย
ใช่ครับที่เซ็นทรัลแกรนด์
ก็คือตอนนี้น้องที่เขามีกังวลเรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยไหมเพราะว่า
อ่า เห็นว่ามีแอบดู
ที่เขากังวลเรื่องชุดไหมก็ จากที่คุยกันจริงๆเขากังวลหลายอย่างเลยแหละเพราะว่า มัน5เดือนเนาะ มันมีโอ้หลายสิ่งมากผมแอบไม่ได้กังวลขนาดนั้นเพราะว่าผม ง่ายๆอยู่แล้วไม่ได้อะไรขนาดนั้นชุดก็ไม่ได้ชุดเราก็คงเป็นสูทเป็นทักซิโดมันก็เป็นอะไรที่
ใช่
typical มากๆสำหรับ ผู้ชายแต่ผู้หญิงก็อาจจะมีอะไรที่ต้องคิดเยอะกว่านั้นอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่า <laughs> จะออกมาเป็นยังไง
พรีเวดดิ้งนี่คือจะมีไหมคะว่าจะไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไงกัน หรือว่าถ่ายมาแล้วแอบซุ่มมาแล้ว
ยังครับยังครับแต่ที่เท่าที่คุยกันคร่าวๆจริงๆแล้ว Pre-wedding เนี่ยยังไม่ได้สรุปว่าจะเอาแบบไหนเพราะว่าเรื่องฤกษ์เพิ่งได้เมื่อวานยังตกใจกันอยู่เพราะว่า
เออ
เราก็ไม่ได้คิดว่ามันเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยครับปกติคนอื่นเขาเตรียมกันเป็นปีเหมือนกัน
มันเร็ว
เรา <laughs> 5เดือนก็เดี๋ยวดูกันว่ายังไงแต่ถ้าสมมุติมันเรื่องรูปไม่ทันไม่อะไรเราก็มีรูปทริปที่เราไปนู่นไปนี่กันผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มีความหมายสำหรับเราเหมือนกันเราก็อาจจะใช้อะไรตรงนั้นได้
เออ จริงๆเราเขาเรียกว่าต้องเคลียร์งานยาวเลยนะคะทั้งสองคนคือต้อง
ไม่เลยครับเพราะว่างานตอนนี้เยอะมากเลยครับแล้วก็
ไม่เลย
สิงหาจริงๆผมมีต้องบินไปอัมสเตอร์ดัมกับผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งครับที่เขาให้ผมไปที่นู่นอะไรเงี้ยครับ ก็กินเวลาไปหลายอยู่เหมือนกันแต่รับไว้ก่อนแล้วแล้ว คราวนี้คุณแม่มาบอกว่าโอเคบล็อกสรุปฤกษ์เนี่ยมันคือเท่านี้เท่านี้นะ
เออ
เราก็ โอเค
อึ้งไป
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะทันขนาดไหน